ก็สำหรับโยมที่ บริจาค ปัจจัยมา ทำระบบกรองน้ำของวัดนะตอนนี้ก็ จ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ 200,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย 234,090 บาทนะถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะประมาณนี้นะ ก็เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็อนุโมทนากับโยมอัชรา ที่บริจาค ปัจจัยมาสำหรับ พระที่เข้าปริวาสกรรมนะก็จะได้จัดถวาย กับพระสงฆ์ที่มานั่ง นะเป็นพระ อันดับสำหรับออก อภานกรรม นะสำหรับพระที่เข้าปริวาสกรรมอยู่ในวันที่17นี้แล้วก็คงจะ เปิดวัดได้ในวันที่17นั่นแหละนะเพราะว่า ประกาศปิดวัดมา1 เดือน นะเริ่มปิดตั้งแต่วันที่17เดือนเมษายนนะ17 พฤษภาก็น่าจะเปิดได้แล้วนะหลังจากนั้นคงจะ จัดคอร์สออนไลน์อีกสักรอบหนึ่ง นะยังคงไม่ จัดคอร์สจริงๆในวัดนะเพราะว่ายังเสี่ยงอยู่เพราะตอนนี้ ในพิษณุโลกเองที่ ติดเชื้อโควิดวันละ4 รายมั่ง2 รายมั่งรายหนึ่งมั่งอะไรเงี้ยนะส่วนมากก็ ติดจากญาติพี่น้องใกล้ชิดทั้งนั้นเลยตอนนี้นะ เริ่มทยอยทีละคน2 คน3 คน4 คนแล้วส่วนมากเป็นผู้สูงอายุซะด้วยแล้วมันก็เป็นเด็กเล็ก อันนี้ก็น่าเป็นห่วง นะ มันก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าจะเปิดคอร์สออนไลน์เมื่อไหร่ นะสำหรับ It's Work at Home ครั้งที่2ในประจำปี64นี้นะฮะ มีคำถามตกค้างที่โยมถามเข้ามาจาก หลายแพลตฟอร์มนะ มาเล่าให้ฟังมั่งแล้วก็ถามเข้ามามั่งนะคุณสุชาติชุ่มกลัดชุ่มกลัดนี่เป็น ตระกูลใหญ่ในบ้านวังหินเนี่ยนะ บอกว่าผมเป็นศิษย์วัดวังหินเมื่อปี 60นะปัจจุบันประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงกระดูกเชิงกรานหัก ก็ได้ปฏิบัติวิปัสสนา ตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้ได้เข้าใจกฎแห่งกรรมการให้ทานการรักษาศีล จะเอื้อกันได้ขออนุโมทนาบุญกุศลที่เป็นสาวกของพระเจ้า ว่าไปอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ นะ หลายท่านที่มาบวชอยู่ที่นี่พอศึกษาลาเพศไปแล้วก็ยังปฏิบัติต่อเนื่องอยู่ ยิ่งเวลาที่เจอความทุกข์บีบคั้นเข้ามานี่ การที่มาฝึกเจริญสติ ที่วัดวังหินนี่บางทีตอนบวชอยู่ก็ไม่ค่อยจะเห็นประโยชน์อะไร นะแต่พอไปเจอความทุกข์เข้าทีนี้ ได้เอาไปใช้จริงๆกับชีวิตของตัวเองละ นะโดยเฉพาะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาประสบอุบัติเหตุนะฮะ คุณเมมตาเวช เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะ ว่า how you stay in life situation sadness destroy life or only meditation or practice in daily life นะ แปลให้ฟังกันแล้วกันเนาะว่า จะใช้สติอย่างไรในชีวิตในสถานการณ์ ในชีวิตสถานการณ์ความโศกเศร้าชีวิตที่พังทลาย หรือเพียงแค่ นะการเจริญภาวนาหรือฝึกในชีวิตประจำวัน นะ เพราะฉะนั้นการฝึกสติเนี่ยที่จริงแล้วเวลาเราฝึกไปแล้วจริงๆเนี่ยนะมันเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนั่นแหละที่โยมถามมาเนี่ย นะเพราะว่า เวลาเรามีสติขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วย ยับยั้งนะความทุกข์จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับความคิดอะไรทั้งหลายที่มันก่อให้เกิดความทุกข์ นะฮะ เพราะเวลาที่เรา นะเวลาเราแนะนำคนอื่นเนี่ย นะเรื่องของคนอื่นเนี่ยใช้หัวเรื่องของตัวเนี่ยใช้สตินะ ต้องอย่างนั้นจริงๆเวลาเราจะแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ยใช้เหตุใช้ผล นะระบบความคิดที่มีเหตุผลนะเอาไปช่วยคนอื่นเขา แนะนำวิธีการแก้ไขแต่ว่าเวลาเจอเหตุการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยส่วนมากมึนไปหมดคิดไม่ออก นะใช้ใจอย่างเดียวก็กลายเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ไปทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ใจที่ มีสติคอยควบคุมดูแลอยู่เนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเราแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองเนี่ยมันจะนะทำได้อย่างถูกต้องนะ ไม่วู่วาม ไม่ตัดสินไปตามอารมณ์ นะเพราะสถานการณ์เนี่ยอย่ามองว่าแค่เพียงสถานการณ์ที่มีความทุกข์เท่านั้นสถานการณ์ที่มันเศร้าโศกชีวิตมันกำลังพังทลายอะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันทุกสถานการณ์เลยแม้กระทั่งเวลาที่เรามีความสุขอยู่เราก็ไม่หลงเหลิงไปกับมัน ส่วนมากคนที่ไม่ได้ฝึกสติมาเวลามีความสุขก็จมหลงไปกับมันเลยเต็มที่ นะสุขก็สุขแบบสุดๆเวลาทุกข์ขึ้นมาก็ทุกข์กันแบบสุดๆนะ นะไม่ศูนย์ก็ร้อยไปเลยส่วนมากชอบเป็นอย่างนั้นมันไม่50-50นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเคยฝึกการเจริญสติมาบ้างเนี่ย นะ มันจะทำให้เรามาอยู่จุดกลางคือ 50-50 เนี่ยได้ง่ายเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราฝึกสติเนี่ยมันจะช่วยรักษาใจให้เราเป็นกลางต่ออารมณ์ นะเวลาทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันจะยอมรับอย่างโยมสุชาติที่ถามมาเนี่ยนะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะว่าพอประสบอุบัติเหตุกระดูกเชิงกรานหัก เชิงกรานหักขึ้นมาเนี่ยมันเลยได้ใช้วิชา การเจริญวิปัสสนาแหละไปช่วยรักษาใจตัวเองไม่ให้ไปทุกข์อยู่กับมันและทำให้เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม นะ มันจะยอมรับได้ง่ายขึ้นไม่ตีโพยตีพายไม่โทษคนนั้นคนนี้ นะ อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัย นะ ประสบการณ์การฝึกของตัวเองนะ อาศัยอารมณ์ที่มากระทบทั้งหลายนะเป็น ในการฝึกฝนตัวเอง นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝึกไปก่อน ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความทุกข์อะไรไม่เห็นจำเป็นต้องฝึกอะไรเลยเงี้ยแต่พอวันหนึ่งมันทุกข์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันได้ใช้จริงๆนะเมื่อวานนี้โยมเล่าให้ฟังว่า ไปเยี่ยมคุณยายที่ อายุ90กว่าแล้วใกล้จะเสียชีวิตแล้วเพราะว่าทานอาหารอะไรทานน้ำทานข้าวอะไรมาไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว นะแต่ว่าอาการก็ยังดูดีอยู่นะหลานซึ่งเป็นเภสัชมาวัดความดันให้ นะมาวัด ร่างกายมาตรวจสอบร่างกายอะไรให้ก็ยังรู้สึกว่าน่าจะอยู่ได้อีกหลายวันนะ ยังดู ไม่มีอะไรมากมายนักความดันก็ยังเป็นปกติอยู่นะ แต่ปรากฏว่าพอโยมคนนี้ไปเยี่ยมมันนะ ไปนั่งคุยกับยายอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะแล้วท่านก็เสียไปตอนที่ตัวเองกำลังพูดอยู่นั่นแหละ กำลังจับมืออยู่กำลังพูดให้สติอยู่นะให้นึกถึงบุญนะ เคยตักบาตรทุกวันเมื่อก่อนนี้ นะเวลาหน้าแล้ง ยังอุตส่าห์หาบน้ำขึ้นดอยเอาไปเทให้นก ให้หนูให้แมลงอะไรมันได้กินน้ำนะ ตอนสมัยที่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่เนี่ย นะโดยช่วยคนนั้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเลยนึกถึงบุญพวกนี้ไว้นะยายนะอะไรเงี้ย นะได้นำทางได้ช่วยนำทางให้กับยายแล้วยายก็ จากไปอย่างสงบแค่หายใจทีๆ ผิดปกติหน่อยเดียวแล้วก็หยุดหายใจไปแล้วก็ จากไปอย่างสงบ นะแล้วตัวเองก็มีความรู้สึกว่า ภูมิใจตัวเองว่าอย่างน้อยได้ช่วยนำทางให้ยายในที่คนไม่เคยเจริญสติทำเรื่องพวกนี้ไม่เป็น และไม่มีทางเข้าใจและที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องรอให้ ไม่ต้องไปช่วยคนอื่นนะอาตมาว่านะเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรพวกนี้เวลาเราได้ฝึกตัวเองจริงเวลามันจะตายขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันเอามาช่วยได้จริงๆนะสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งหลายเนี่ย สถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนเนี่ยมันจะมาเข้ามาช่วยเราได้อย่างชัดเจนอันนี้จากที่เคยได้ยินหลายท่านที่เคยฝึกสติมาเล่าให้ฟัง นะ หรือแม้กระทั่งเวลาเจอเหตุการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เข้ามาช่วยได้เยอะ เพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้ก่อนตอนนี้นะอาจจะไม่เห็นประโยชน์หรอกเหมือนเราฝึกว่ายน้ำ นะไม่รู้จะฝึกไปทำไม นะพ่อแม่พาไปฝึกว่ายน้ำสระโน้นสระนี่ก็ไป นะถึงวันหนึ่งเดินมันเกิดประสบอุบัติเหตุจะต้องตกน้ำจมน้ำขึ้นมาเนี่ยไอ้วิชาที่เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์มันได้ใช้จริงๆทีนี้ นะเพราะฉะนั้นฝึกไว้ก่อนไม่เสียหลายจะไปฝึกเอาตอนที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยไม่ทันแล้ว นี่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราฝึกอยู่เนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตต้องประสบกับภัยพิบัติหายนะอะไรไม่ใช่ นะเราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะเอาบุญเราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะเอาบาปอะไรทั้งนั้นแหละนะแต่ว่าฝึกเพื่อที่จะให้รู้ทันบุญบาปที่มันกำลังเกิดขึ้น นะ ฝึกเพื่อที่จะให้ตัวเองมีเครื่องมือในการรับกับสถานการณ์ต่างๆนะที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิต นะ อีกท่านหนึ่งถามมาว่า คุณธนพัฒน์นะรัตโนไทยถามมาว่าขอความช่วยเหลือหน่อยครับ นะ คืออาทิตย์ที่ผ่านมามีอาการแปลกๆทุกครั้งเวลาเคลิ้มหลับ จะมีอาการกระตุกอารมณ์เหมือนถูกกระชากให้ตื่น ที่น่ากลัวก็คือบางครั้งตื่นแล้วแต่ว่าร่างกายเรามันไม่ได้ไปด้วยขยับตัวไม่ได้หายใจไม่ออกไปประมาณ2 วินาที เหมือนทำงานแต่ส่วนของสมองอย่างเดียว ก็เริ่มสังเกตอาการตัวเองมันเริ่มมาเป็นตั้งแต่ช่วงที่โควิดกลับมาระบาดใหม่งานที่ทำเลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก นะเลยขอตัวเองงีบสักพักแล้วตื่นมาลุยทำงานต่อโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนนอนพักผ่อนน้อยมาก ร่างกายจะตื่นเองตามเวลาวันละ 3-5 ชั่วโมง แบบนี้จะอันตรายมากไหมไม่กล้าเสี่ยงตัวเองออกไปหาหมอเผื่อมีใครเคย เป็นเลยสอบถามมาว่างั้น อาการแบบนี้เป็นสัญญาณเตือนที่หนักไหมส่วนตัวไม่มีโรคประจำตัวเลยนะครับไม่เป็นความดันสูงและเบาหวานหรือโรคหัวใจกำลังสงสัยว่าตัวเองโอเวอร์โหลดกับงานไปไหมหรือตัวเองกำลังเป็นภาวะวิตกกังวลพอจะมีวิธีแก้ไหม แต่ไม่รู้สึกตัวเครียดเลยใครเคยเป็น แสดงว่าฝากถามใครก็ได้ที่จะช่วยตอบ นะพอดีก็ส่งคำตอบมาก็จะตอบไปก่อนก็แล้วกันนะ คนที่เครียดนะคนที่ทำอยู่กับงาน นะแล้วก็ประเภทโอเวอร์โหลดอย่างเงี้ยนะ พักผ่อนน้อยโดยเฉพาะส่วนมากคนหนุ่มเนี่ยจะบ้าพลังหน่อย บางทีไม่หลับไม่นอนก็อยู่ได้ นะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเครียดนะรู้สึกว่าตัวเองสนุกกับงานด้วยซ้ำไปแต่ที่จริงแล้วความเครียดมันค่อยๆสะสมมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย นะ ก็ลองวิธีการแก้ง่ายๆเลยคือก็ลองพักผ่อนให้มากขึ้นแค่นั้นเอง นะพักผ่อนให้มากขึ้นนะถ้างานมันไม่ ลนก้นซะจนเกินไปเนี่ย นะพักผ่อนให้มากขึ้นแล้วลองสำรวจตัวเองว่าอาการอย่างนั้นยังมีอยู่ไหม นะ นะทีนี้ถ้าไม่อยากไปหาหมอนะแต่ถ้าถามในสภาวะของคนภาวนาแล้วก็จะมองว่าอาการพวกนี้เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกตินะบางทีพอจะหลับไม่หลับเนี่ยพอจะชักเคลิ้มเนี่ยสติมันกระตุกกลับมาแล้วแต่นี่ไม่รู้ว่า คนที่ถามมานี่ได้ฝึกการภาวนามาบ้างหรือเปล่านะถ้าฝึกภาวนามาบ้างเนี่ยอาตมามองว่าสภาวะอย่างนี้เป็นเรื่องปกติมาก นะมักจะมีอาการอะไรแปลกๆที่มากระตุกให้ตื่นขึ้นมานะหรือบางที พอจิตตื่นแล้วกายยังไม่ตื่นก็มีนะ เพราะว่า ถ้าเป็นนักภาวนานี่ บางทีขณะที่ตัวสติกำลังทำงานเต็มที่ของเขาเนี่ยนะบางทีนอนแค่ 2-3 ชั่วโมง มันจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว นะพอตื่นแล้วเหมือนกับเปิดสวิตช์ไฟเลยคือไม่งัวเงียเลย มันสว่างโพลงขึ้นมาในใจขึ้นมาทันทีเลย นะมันตื่นตัวเต็มที่ของมันเลยจิตตื่นแต่กายไม่ทันตื่น นี่พอกายไม่ทันตื่นนะพอเราดิ้นรน มากๆเวลาที่ร่างกายมันขยับไม่ได้แล้วตกใจอย่างเงี้ยนะบางคนก็จะบอกว่าเหมือนมีอาการผีอำ เหมือนถูกผีอำก็มี นะ ในคนที่ไม่เคยฝึกสติมาก่อนเวลา มีความรู้สึกนี้ขึ้นมามีความรู้สึกว่าถูกผีอำเนี่ยก็จะตื่นเต้นกลัว พยายามดิ้นรนจนกระทั่งมันเหนื่อยจนกระทั่งมันหายใจไม่ออกอะไรบางทีมีอาการอย่างนั้น นะที่บอกว่าหยุดหายใจไป 2-3 วิเนี่ยนะไปวิ 2 วิเนี่ยถือว่าเป็นเรื่อง ถ้าถามอาตมา ถ้าเป็นนักภาวนานะก็จะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติก็แค่ทำหน้าที่รู้ทัน แค่นั้นเองนะรู้ทันว่ากำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะ แล้วทำตัวให้สบายผ่อนคลายสักระยะหนึ่งนะสัก ไม่ถึงนาทีเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายตัวเต็มที่เองนะร่างกายก็จะตื่นตัวขึ้นมาเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เคยฝึกภาวนามาก่อนแล้วมีอาการอย่างนี้ก็แนะนำให้ไปหาหมอนะ มันถึงบอกว่า ลองเพิ่มการเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นซิกินอาหารให้ตรงเวลา นะพักผ่อนให้ตามเวลาที่คนปกติทั่วไปเขาพักผ่อนกันนะส่วนมากคนหนุ่มคนสาวชอบนอนดึกแล้วก็ตื่นสายหรือทำงานตอนคืนแล้วก็ไปหลับตอนกลางวันอย่างเงี้ยนะ ร่างกายมันเพี้ยนไปหมดนะฮะอวัยวะต่างๆมันเพี้ยนไปหมด นะพอเพี้ยนไปหมดแล้วบางทีก็ส่งผล นะบางทีมันไม่ได้ส่งผลเดียวนั้นนะแต่มันสะสมมาหลายปีอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของตัวเองในภายหลังได้ อันนี้ก็ตอบเป็นสองนัยยะนะ นัยยะหนึ่งถ้าเป็นนักภาวนาอย่าไปปรุงแต่งให้มันอย่าไปสร้างอุปทานให้มัน รู้ว่าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าไม่ใช่นักภาวนา ก็ลองพักผ่อนลอง พักผ่อนให้มัน อย่างน้อยสัก 6-7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยตามควรที่คนทั่วไปเขาพักผ่อนกันนะหรือพักผ่อนให้เป็นเวลาทานให้เป็นเวลา อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ไปนั่งสมาธิดูมั่งนะสำรวจดูตัวเองว่าเครียดหรือไม่เครียด ไอ้ที่บอกว่าไม่เครียดนี่ไม่เครียดจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้างานมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะฮะสถานการณ์เปลี่ยนเราต้องปรับตัวมากเงี้ยนะบางทีมีความเครียดอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวก็มี นะลองไปสังเกตดูตัวเองนี่เป็นคำถามที่ตกค้างอยู่ นั่นโยมก็ลอง นะไปฝึกรู้ฝึกดูไปนะ มันอย่าคิดว่า พอมีความเครียดขึ้นมาฉันก็แค่มานั่งสมาธิ หรือเวลามีความทุกข์อะไรขึ้นมาก็มานั่งสมาธิก็หายแล้วไม่มีทาง มันต้องฝึกมาก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นที่โยมถามมาเนี่ยว่าฝึกสติในชีวิตประจำวัน นะถ้าฝึกตั้งแต่ตอนนี้ได้ไม่ต้องรอให้ชีวิตมันพังซะก่อนเนี่ยนะ มันจะช่วยได้เยอะมาก นะ อย่าไปรอให้มันเครียดทุกข์ขึ้นมาแล้วตั้งท่าจะมาปฏิบัติมันจะไม่ได้เรื่องอะไรเลยยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่ เหมือนไปซ้ำเติมตัวเองแล้วจะเข็ดหลาบต่อการเจริญภาวนาไปเลยก็จะกลายเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน